มาแล้วมาแล้ว กินข้าวเช้าเป็นข้าวเพลสิเป็นเบา
บ้า
ฮิปแล้วแหละนี่นะ
จะที่มันยัง
ลาบไก่ <laughs> แกงหอยเฮายังอยู่พี่น้องมื้อที่สองของแกงปาด เก็บหมักถั่วก็เก็บอีหลีหลอ
บ่คือบ่ไปขายในมักถั่วนี่ก็ได้
สบายดีเด
คือบ่เก็บ้มาขายนี่
อพี่น้อง
มา
สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พบพอกับส่องน้องแคทคือเก่าพี่น้องเบิ่งแน่นะล่ะเอ้ยนั่งเบิ่งแน่ลูกอีหยังอะนะ บ่ในเสือเจ้าน่ะ
มันบ่ได้แม่นแล้วได้มาจากคนในคุก
อืมบ่ฮู้
ตัวไหนคือไว้ใช่บ่
อีหยังอะนะ
มาแล้วพี่น้อง
ยังในเสือนะ
โอ้
สบายดีเนาะ
มา ยังเลยเฮ้ยบ่มีแจ่วว่าอยู่
บ่มีหมกพริก
ติดกันในทงกันแหละ
เบิ่งเบิ่งอีแม่ปัดเอาให้นี่
เอาลอยคือบ่เอาถ้วยอันนี้
มา
เอาถ้วยมาเด้อเฮ้ยมาใส่สมพัก
นะบ่ถ้วยก็กินจังซี่ลูกก็ได้
เอาลูก
ถ้วยน้อยเด้ออย่าเอาถ้วยใหญ่
นั่งเบิ่งนะลูกจะนอนเบิ่ง
กินแบบบ้านๆโลด
ต่วนเอ้ยมึงอย่ามาถามหาลาบไก่เด้อ
สบายดีพี่น้องกินข้าว
ยังอยู่เด้ตัวหนึ่ง
ไก่ป่านะ
ย่างเลย มุนมาเป็นตัวเลย
หัวเข่ามีปัญหาลอย
มันอันนั่นก็ มัด
ไก่อบกับปิดรถนะไก่อบเพื่องรถ
เจ๊ก็บ่อยากซื้อหมูให้เฮากินนะบ่เนาะ
เปลือง สบายดีพี่น้อง บอกให้เอาถ้วยน้อยผาดเอาถ้วยใหญ่
ปล่อยเอา
ก้อยยังก้อยไก่นะ
โอ้แสบเลือดก่อน
ก้อยมันต้องเนาะดำคันหมดแดงเนาะ
บอน มันแสบกว่าไก่บ้านเขาได้ ไก่ป่า
เนื้อมันแหนบนะ
ขอบคุณป้ามา
มาเด้อหลายกินข้าวเด้อ มาเด้อ
ขอบคุณพี่ลายเด้อ ทั้งเป็ดทั้งไก่ทั้งงัวทั้งควายชื่อให้น้องๆกิน
ยังท่านได้กินควาย
กล้วยนะ ใครก็บอกขายเลยมันแพง
9 โมงแล้ว
แซ่บห้ามไปเป่งน้ำมาให้ถาวกินนะห้าม ชูเอาไปตามหน่อยสิชู ห้าม ห้ามไปเป่งน้ำมาให้ถาวกินแน่ ถ้าจะกูบ่ล้างขี้ให้ได้ มาแล้วมาใส่กูล้างขี้ เอาไป
ไปเปิดน้ำให้แทกกินนะ
มาไม่หุบเหรอ
ไว้ไว้ไว้
ไปกดเอาน้ำจะจอกวะลูก
ไปแล้วมันบอกว่าไปเอาเอง
ไปกดน้ำจะจอกไว้ไหม
ใส่มะนาวสองเปียง งามครับมันไปงาม งาม
เอาเต็มจอกเด้อ
เอาน้ำมาให้แทกกินแน่ลูก เต็มจอกไว้ไว้
ลาบก็ได้กินบ่ บักต้มมันยังบ่สุก
อืม ตกน้ำซุป
อันนี้จางเข้มแล้วลูกเอาเกลือไปนัวใส่
ปลาแบบมันใหญ่ใหญ่เนาะมันมุกทวนเนาะ
นี่ยังวะแค่ตอนเขาเก็บนะท่านเต็มซานจ้ะ
อืม
ยังไง
เนี่ยประสบการณ์เตี้ย
เอาแต่ของแมว
พร้อมเปาะนะบอกเลยเนาะ
หอมเปาะค่ะ แม่บอกหอมเปาะหึง
บ่บ่บ่
บ่ปก
ปกเหรอ
เอาที่ดินนั่นปกแล้ว คือว่าจะสิแจกมากเลย แจกระบบ
เออมันบอกออกละบ้านนี่นะ เป็นอาทิตย์แล้ว
มันบอกว่าเป็นไง
บางทีปลูกหมดแล้วปลูกกันแล้ว
ปลูกแล้ว
ว่างเมืองเราเบิ่งคันเขามาเดี๋ยวฮะเอามาซ้ำเสร็จ
โอ้ยบอกอะไรก็
เพราะว่ามันจะออกด้วย
หมดแดงติด
มันจะออกน้ำลัง
หมูออก
หมดแดงจอเบิดแหละ
ของก็ออก
หมดแดงไปเจาะในมัน มันจะมาออก
เฮาว่ากินไก่นะหมูเฮาก็กินแกงห้อยเฮากัน
เพราะไก่ของขั้นเลย
ห้อยมันใส่ผ้า
มา เอาเนี่ยบ่เด็ด
บ่ไก่น่ะแม่ใหญ่แล้วอ่ะมันคัน
อืม ผมพักกับ8 เดือนแหละแต่ตู้ไว้
ขาเนาะ หัวขากับหมูเปิด
อืมอืมลืม
แล้วเขาอยู่ ตรงนี้บ่
มันไม่ค่อยเอาหายมาเบิด ใส่ข้าวละ
เป็นงอยหากระเสียบกระดอกเอาเท้ามาลาดดีกว่า
อย่างน้อยก็มาขึ้นอีกหัวหนึ่ง บ้านก็เบิดหัวจับนะ
โทรหา มันหลงดำไหม
เนาะบะหมี่เนาะ
โทรหาเราแหละ
เออ
ตัวเบิดคนนึงเนาะ
มาถั่วก็ทางนี้เด้อ
เฮ้ยมันยังเป็นดอกอยู่
พี่น้องบอกแกจะมาเจ้าก็เอามาถั่วไหมฮะลาด
ว่าลาบนี่นั่น เมื่อแล้ว
ว่าตัวนี้ทำมาเมื่อหนาบ่
นี่มันถั่วใหญ่ยังไป
มาถั่วเบิดกับไปคอกันเทิงเนี่ย
มันหลับเป็นกันเนาะ
เมื่อวานเราก็เก็บลงมาให้ ถึงหอย กินอะไรก็พอทำงานอยู่เบิดมือว่าซั่น
อีเอื้อยว่าโค อารามเอ้ย
หันที่ไปก็ออกให้มัน นี่นะมันสิใส่เบิดกินกับผัว
กินกับหยาแล้ว สองคนของเขา
ที่ผู้ชายนั่นได้เข้าใจแท้ มันจีมีแต่ตอนถั่วแล้ว
มัน
อยากไปอยู่แล้วอยากไปเห็นน้องเขาอยากไปนำไปลงนะพี่น้อง
โคตรเข้มมาจ้ะเข้มอยู่ใช้เอื้อยหมูกินน้ำกันบ่ได้ว่าเข้ม
บ่อยากเข้ม
เข้มอยู่เทน
บ่อยากเข้ม
จะเข้มจังยังกูหลดกินแล้วกูบ่นอนปากเหี่ยวอยู่ในตู้ บ่ได้เข้มนะ
ยังบ่เตี้ย
ว่าเฮ้ย อีเอื้อยว่าโคตรเข้มเด้อเถอะ
เมียตบหน้า
มันคอยพ่นบ่
เมียตบหน้าหมดเลยว่ะ บ่เฮาก็ได้
เตี้ยเตี้ยเตี้ย เตี้ยนี่กลายมามันจะเบรกขี่ซะ
มันก็ล่างลงมายังครับ
ยังตาพร้อมอ่ะ
อุ้ย งามมาก
อืม
มันมีดอกเลย
กินข้าวตะวันนำไหม ทำเป็นงานไหมพี่แหละ
มันมีดอกมียังแบบ
อย่ามีงานทางเขาเจ้าเบ้อ
งานต่างๆไปแล้ว
ต้องหากระต่อรถนี่สิไป
คือจะอยาก โทรหาเด้อเพื่อนเดียว แต่ไปทำมาเอาใช้น้องเขา มีบรรณาจารย์เนี่ยหาเสียงหัวจักเหรอ
ลืมมากินยาข้าวหวย
ไปทำมาก่อน
เพราะมันกินแต่เท่าน้องลุงปลาน่ะ
อันเดียวกัน
แต่แม่บักดำยังบอกกินแล้ว
คนละเรื่องอันเดียวกัน
ว่าหวยที่งามกว่าอยู่ ได้เออ
อย่างวะ
น้ำมันลึก
มันคือมัดของมัน
นักบ่ไหลเนาะ
มันด่าได้แม่
เนาะมันต่างจากขาคุณอ่ะ
มดมันด่า
ไอ้ว่าจุงนางมันละเมื่อวานเขาก็กินบัดคุ้มมันนั่นแหละ
ใช่
มันมาต้น
อืม
ตัวมันต้นบ่แม่นเนาะ
<coughs> มันเหมือนลงมาเฉย
มันพอมันจึงแนมมามันจึงบ่ปาก
แต่เมื่อบุญแม่เฒ่ายังบ่ได้หายลงมา
จริงๆมันก็บริไกลเนาะ อืม
เขาเล่งเนาะ
ไกล
เขาเล่งมัน
อืม
แล้วบังเอื้อน่ะเด้อบัดกินน้ำแล้ว
ต้องอะไรบ่ ไม่ลองสาว
ห้องอีแม่ละแปดห้องอาชาละเก้า
ว่า พวกไรตัวเฮ็ดตา
เนี่ยขึ้นว่าใส่บุญของบุญบัตรเลย มึงมาแล้วก็ระวัง
มัน
แม่นจะบอก
คอยว่าจกใช่50,000คอยว่าเพิ่น
เขาแล้วเนาะ
แล้วเจ้าก็หาแพ้เอาถ้ามันเหลือกับมือนากับบ่แพ้ตลาดแล้วเนาะ
แล้วก็อีพ่อเป็นบ่ให้หน่อยจะไปแผ่เนาะไม่จะจกเงินใส่บ่ได้จังไปแผ่
แน่แน่
ให้บอกมันแน่มันผักกระบอก
ครับ
อยากกินข้าวนำบ่
บ่ตาน้อยไปแผ่นะมีแต่ขึ้นมาเอาเงินอยู่เฮือนใส่
อ้าว
บ่ได้บ่
มันบ่ได้
ได้ไปหนึ่ง
พี่อายแล้วบ่ได้แล้ว
จ้อง จ้องละ500กีบ
เดี๋ยวเราตาย
กี้
พิจารณาละ
เขาลงบ่ผมเศร้า
มันก็โพดนะ
เขาลงไปแพ้บ่
บอกว่าเฮ้ย
จะลุงปันออกมาจากห้องชุมเฮา
9 นาทีได้
เดี๋ยวน้องแม่
น้องเอื้อยได้ร้อย
10
ต้นเอาให้นะเอามาให้เอื้อยนะ
เขาลุงมานะ